พบวิวเจอรถเท่ๆแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับผมก็คือเป็นรุ่นตัว Wildtrak เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองนะครับผมก็เครื่องยนต์ 2,170 แรงม้าไปดูตัวรถกันเลยดีกว่านะครับผมก็สวัสดีครับผมวิววิชิตนะครับผมผจกตัวตึงเรื่องฟอร์ดเรื่องฟอร์ดต้องวิววิชิตนะครับผมก็สำหรับตัวรุ่นที่ผมได้เอ่ยไปนี่ก็คือ ถือว่าพิเศษสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามีการเซตแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผมทรงชิคนี่ผมบอกนั่นเองนะครับผมก็คืออย่างแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของตัวการ wrap สติกเกอร์นะครับผมสังเกตตัวเอฟเฟกหรือตัวสีของเขานะครับคือเป็นสติกเกอร์อย่างดีนะครับผมวันนี้เรารีวิวกันในท่ามกลางของช่วงหน้าฝนนั่นเองแล้วก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับผมสำหรับตัวสติกเกอร์ที่ผม wrap ลงไปเนี่ยคือความสามารถพิเศษของเขาคือมีการรับประกันอยู่แล้วนะครับผมก็ป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวริ้วรอยที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผมเวลาลอกออกมาปั๊บเนี่ยจะไม่ทิ้งคราบกาวแน่นอนอยู่แล้วครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าตัวใหม่ล่าสุดเลยก็คือเป็นตัวกระจังหน้าแลนดอนนั่นเองนะครับเราสามารถเลือกไฟ mini LED ได้นะผมว่าจะเป็นแสงสีขาวหรือเป็นแสงสีส้มนะครับผมบอกแล้วลูกค้าผมคันนี้ก็คือเป็นลูกค้าสุดพิเศษนั่นเองนะผมมีป้ายประมูลมาแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวลูกเล่นของตัวกระจังหน้านะครับผมก็จะมี ตัวไฟ LED ให้แสงเป็นแสงสีขาวนะครับผมแล้วก็ส่วนไฟหลักของเขาเป็น multi reflector นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไฟ C-clamp เป็น LED นะครับผมให้แสงเป็นแสงสีขาวแล้วก็ครอบไฟหน้าสำหรับรุ่นนี้เรามาดูตัว ชุดแต่งดีกว่าที่เป็นตัวชุดแต่งวิกเตอร์นะครับผมเราสั่งทำสีมาจากโรงงานแล้วก็การ wrap เนี่ย step ในการ wrap ก็จะมีการคุมโทนด้วยนะครับผมก็คือเป็นสีเขียวตัดกับสีดำด้าน แล้วก็เป็นสีกาไฟด้วยครับผมส่วนยี่ห้อคำว่าวิกเตอร์ตรงนี้เราก็มีเข้ามาให้นะครับผมถ้าฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่สนใจอยากแต่งแบบนี้ก็จัดหนักได้เลย ตรงฝากระโปรงจะมีอักษรคำว่า Ranger นะครับผมไปดูด้านข้างตัวรถกันดีกว่า ผมบอกเลยว่าคันนี้สุดจริงๆนะครับผมสำหรับด้านข้างตัวรถเนี่ยเราสรรสร้างชุดแต่งแบบนี้ให้นะครับผมแต่งจัดเต็มจริงๆเกี่ยวเรื่องของตัวช่วงล่างเนี่ยเรามีการเสริมคานนะครับผมการยกเนี่ย step เขาก็คือหน้า 5 นิ้วหลัง 4 นิ้วนั่นเองสำหรับ 5 นิ้วเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างปีกนกลูกหมากนะครับผมแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยเป็น sub tank นะครับผมของโมโนนั่นเองเป็นในส่วนของตัวโช้คของตัว Profender ทั้งหมดเลยนะครับผมรุ่นโมโน sub tank นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว คิ้วซุ้มล้อเนี่ยขนาด 6 นิ้วทำเป็นสีดำด้าน ผมว่ามันดูโหดมากๆนะเข้ากันกับสีเขียวด้วยเป็นสีเขียวเงามากๆเลยสำหรับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า มงกุฎของรถนั่นเองนะครับผมเป็นตัว Cosmic นะครับสำหรับตัวล้อขนาดขอบ 22 ครับสเปคของตัวล้อเนี่ยขอบ 22 ยังไม่พอ step ของตัวออฟเซ็ตลบเนี่ยจะอยู่ที่ 44 นะครับผมสีเป็นสีดำด้านนะฮะพอแต่งเข้าไปกับตัวขนาดของตัวยางเนี่ยเป็น 35 นะครับผมสเปคยางของเขาเนี่ยจะเป็นสเปค 35คูณ 12.5 R 22 นั่นเองนะครับผมสำหรับอีกอย่างหนึ่งที่เด่นๆข้างในเห็นไหมครับก็คือเป็นปั๊มขนาด 21Z 6 สูบนั่นเองนะครับผมจะเป็น 6 สูบทั้งหมดเลยครับสำหรับตัวสูบของตัวเบรกนะครับผมขนาดของตัวจานเนี่ยจะอยู่ที่ 410 ครับทำเป็นสีดำจริงๆสามารถเลือกได้เลย ขนาดของปั๊ม 21Z เนี่ยเป็นปั๊มเบิกใหม่นะครับผมก็คือส่วนมากจะอยู่ในรุ่นของตัว Porsche Taycan นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวปีกนกลูกหมากก็จัดให้ทั้งหมดเลย อยากได้แบบนี้นุ่มๆหนึบๆแบบนี้ทักกับทางวิวได้เลยสำหรับตัวปั๊มนี้ความพิเศษของเขาคือช่วยย่นระยะในการเบรกนะครับผมเบรกเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าคุ้มค่ากับงบที่เสียไปแน่นอนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว ด้านบนนะครับผมก็เป็นคิ้วกันศาสตร์นะครับผมแล้วก็เป็นรองมือเปิด อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของตัวบันไดไฟฟ้าจัดหนักจริงๆนะครับผมเป็นในส่วนของตัว Hamer นั่นเองนะครับผมก็จะมีสีครับเฉดสีสีรุ้งจะออกประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์ก็เป็นของลูกค้าอยู่แล้วนะครับเป็นบริษัทรับเหมาของเขานั่นเองนะครับผมสำหรับตัว roll bar ด้านบนความพิเศษของเขาก็คือจะเป็นตัว roll bar รุ่น Warrior นะครับผมซึ่งเป็นตัวท็อปก็คือจะเสริมในส่วนของตัวสปอตไลท์ด้านบนให้นะครับผมสามารถที่จะพับปิดเก็บได้นะครับผมแล้วก็เราสามารถเลือก stroke ของตัวไฟได้นะครับผมว่าเราอยากได้ไฟประมาณไหนจะกดค้างก็ได้นะครับผมแล้วก็มีมาให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งแบบนี้เท่สุดๆอยู่แล้วนะครับผมมันยังไม่จบนะครับเรามาดูช่วงล่างกันดีกว่าสำหรับด้านหลังรถนะครับผมสังเกตได้ง่ายเลยคือตัวปั๊มที่ผมใส่ไปให้เนี่ยไม่ใช่แค่คู่หน้าคู่หลังมีมาให้นะครับผมก็คือเป็นตัวปั๊มขนาด4 pot เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับขนาดของตัวจานเนี่ยจะอยู่ที่ 400 นั่นเองนะครับผมครับยังเป็นสีดำอยู่เหมือนเดิมสำหรับด้านหลังเรามีเสริมคานหน้าคานหลังแล้วใช่ไหมครับเราจัด step การยกเนี่ยแล้วก็ในส่วนของตัวโช้คเป็นของ Profender เหมือนเดิมนะครับผมเป็น monotube ของ Profender ใช่ไหมครับพร้อม sub tank ด้วยทำให้การซับแรงกระแทกเนี่ยดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมมาดูด้านหลังตัวรถกันอีกดีกว่านะครับผมเสริมก็คือเป็นตัวท่อรถแต่งนั่นเองก็คือเป็นตัวท่อคาร์บอนของ ค่ายสำนักของ HKS นั่นเองนะครับผมความทุ้มสามารถรีดแรงม้าได้ถึง 5-6 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับผมสำหรับด้านหลังเนี่ยก็จะคือเปลี่ยนในส่วนของตัวไฟท้ายเป็นไฟท้ายของตัวท็อปนั่นเองนะครับผมเป็น Full LED นะครับผมแล้วก็เสริมครอบฝาท้ายตัดเป็นสีดำเงาตัดดำด้านนะครับแล้วก็อักษรคำว่า Ranger นั่นเองสำหรับกันชนท้ายด้านหลังนะครับเป็นของ Hamer เหมือนกันรุ่น Nova Series นะครับผมแล้วก็เพิ่มลูกเล่นในส่วนของตัวหัวหมุดลากเรือไปนะครับผมเท่สุดๆไปเลยนะครับผมมาดูภายในตัวรถกันดีกว่านะครับสำหรับรุ่น Wildtrak ภายในตัวรถเนี่ยก็เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายเป็นด้ายสีส้มอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมแบบ 100% เลยนะครับผม ครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับผมด้านหน้าเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมหน้าจออยู่ที่ขนาด2นิ้วหลังพวงมาลัยก็ขนาด8นิ้วนั่นเองนะครับผมเกียร์อัตโนมัติทั้งหมดคือ6 speed นะครับมีเบรกมือไฟฟ้าให้มีโหมดในการขับขี่ทั้งหมดคือ4โหมดด้วยกันนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถหล่อๆเท่ๆแบบนี้สามารถปรึกษาทางวิวได้เลยโปรโมชั่นตอนนี้นะครับผมสำหรับรุ่น Ranger ดาวน์เริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 29,000 บาทส่วนลดอยู่ที่ประมาณหลักแสนครับอยากได้ดอกเบี้ยต่ำถึงขนาด 0% ก็สามารถทักสอบถามทางวิวได้อยากได้รถหล่อๆเท่ๆทรงซีกแบบนี้นะครับผมสามารถติดต่อทางวิวได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ